อ่าครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าหุ้นเติบโตสไตล์หมอพงศักดิ์นะครับ วิธีหาหุ้นเติบโตนะครับ ก็เป็นการสรุปจากคลิปสัมภาษณ์หลายๆคลิปนะครับ ผมก็ อาจจะอัดเอาไว้เพื่อที่จะ เหมือนกับว่าดูเองด้วยนะในอนาคตนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันเลยเนาะ อ่าโอเคนะครับ ก็อันดับแรกนะ การที่เราจะหาหุ้นเติบโตเนี่ยก็คือเราต้องมองหา หุ้นที่กำไรมันจะโตไปข้างหน้านะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อันนี้เป็นอันดับแรกเนาะ อันดับที่สองเนี่ยถ้าเจอหุ้น พี อี สูงวันนี้ กำไรพันล้านนะครับ แต่อีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยกำไรจะขึ้นเป็น สองถึงสามพัน ล้านเนี่ยเฮ้ยบางที พี อี สูงก็ก็ยังน่าซื้อนะ อันนี้ในมุมมองหมอพงศักดิ์นะครับ อ่าอันดับที่สามก็คืออ่า ช่วงการเติบโตนะครับ คุณหมอพงศักดิ์แบ่งเป็นช่วงเริ่มต้น ก็คือช่วงที่ช่วงแรกเป็นสามช่วงนะกำไรยังไม่มานะ อันเนี้ยถ้าเราเห็นก่อนเรามั่นใจเราซื้อเราจะได้ทุนที่ต่ำนะครับ อันที่สองคือช่วงโตเร็วนะครับ ช่วงโตเร็วเนี่ยกำไรมันจะโตอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ตอนนี้เราถ้ามาถึงตรงนี้เราต้องไล่ซื้อละนะครับ ช่วงที่สามก็คือช่วงอิ่มตัวนะครับ ก็คือช่วงนี้ปันผลสูงกำไรโตช้าลง พี อี ก็ควรจะลดลงนะครับ อันนี้เป็นคำอธิบายนะครับ ข้อที่สี่ก็คือดูขนาดกิจการหรือ Market Cap นะครับ เป็นคือบางทีหมอพงศักดิ์ชอบดู Market Cap นะครับ ก็คือดูว่ากิจการเนี้ย ควรมีขนาดกิจการเท่าไหร่นะครับ ถ้าขนาดตลาด อ่าถ้าขนาด Market ขนาดตลาดอ่าเขาเรียกว่า Market Size สูงนะครับ แต่ยังกินยังกินตลาดไม่หมดเนี่ยแสดงว่าเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ขนาดตลาดหรือ Market Size เนี่ยนะครับ แล้วก็ให้ดูการเติบโตกิจการว่าผ่านประเทศที่พัฒนาแล้วว่ากิจการแบบนี้ในประเทศนั้นเป็นยังไงและ ไอ้หุ้นที่เราสนใจเนี่ยมันจะไปถึงตรงนั้นไหมนะครับ ก็อันนี้ผมสรุปแบบสั้นๆนะนะครับ แต่ว่าถ้าต้องการรายละเอียดก็ลองไปไล่ดูคลิปของหมอพงศักดิ์ได้นะครับ เยอะแยะเลยนะ ข้อคิดนะครับ ลงทุนหุ้นเติบโตให้ได้ผลตอบแทนอ่าผลตอบแทนจะดีกว่าหุ้นประเภทอื่น หุ้นเติบโตผลตอบแทนดีกว่าหุ้นประเภทอื่นนะครับ แต่นักลงทุนต้องทำการบ้านหนัก แล้วก็ต้องเข้าใจกิจการแบบจริงๆนะอ่าไม่ใช่ว่า เรา ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ <laughs> เราฟังคนนู้นคนนี้แล้วเราก็ซื้ออะไรเงี้ย อย่างเงี้ยผมว่าเราจะไม่เหมาะกับการลงทุนหุ้นเติบโตนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ ถ้าต้องการรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็ดูที่ใต้คลิปนะครับ ใต้ลิงก์ได้นะครับ สวัสดีครับ